สำหรับข้อนี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะให้ string มาแล้วให้เราเอาสระออกไปนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ string string หนึ่งละกัน เท่ากับเดิมนะ am your father นะครับ ที่เราก็ต้องกำหนดว่า vowel เนี่ย ก็มีเอ่ออะไรนะ a e i o u นะครับ แบบนี้ ก็มีตัวใหญ่ด้วยนะ a e i o u จากนั้นเราจะวนลูปนะครับ เอ่อ ดึงตัวอักษรใน string หนึ่งออกมาทีละตัวนะครับ ก็ผมจะให้ เอ่อ ต้องมี string ผลลัพธ์ด้วยนะ ที่เราจะเก็บเข้าไปนะฮะ นี่ string ผลลัพธ์นี่คือ string ว่างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะวนลูปวันนะให้ i เนี่ยอยู่ใน string หนึ่งนี่ผมไม่ใช้ i เป็น character ก็แล้วกัน string นี้นะ โอเค จากนั้นก็ถ้าตัว character หรือตัวอักษรที่ดึงมาเนี่ย อยู่ใน อยู่ใน vowel ก็คือ ก็คือมันมันเป็นตัวสระนะครับ เอ่อไม่ใช่อย่างนี้ดีกว่า คือชาชาเนี่ยอยู่ใน vowel ก็คือตัวอักษรเนี่ยอยู่ในสระนะครับ ก็คือเป็นสระนั่นแหละ ทีนี้ถ้าที่เราต้องการคือถ้าไม่ใช่ตัวสระเนี่ย เราถึงจะเพิ่มเข้าไปใน final string นะครับว่าผมจะใส่ตกใจตรงนี้ให้ตกใจไม่ได้เหรอ เออเดี๋ยวนะ final string ก็เลยต้องกับชาอ๋อ ตรงนี้มัน error เหรอ เราไม่ได้ใช้เครื่องหมายตกใจนะครับ เราใช้คำว่า not นี่ต้องอย่างนี้ อืม โอเค ก็คือตัวอักษรเนี่ยอยู่ในสระตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นเป็นสระ แล้วใส่ not ข้างหน้าคือไม่ใช่สระ ถ้าไม่ใช่สระเราก็เอา final string บวกเข้าไปกับ char เท่านั้นแหละครับ โอเคเราจะ print final string ออกมาดูนะ ว่ามันจะได้อะไรนะ โอเคอ่า Control เอฟ ห้า นะครับ Python debugger เนาะ ปริ้นออกมาเป็น I โอเค ไม่มีนะ U อ่ะ O U ก็ไม่มี father มี โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ หรือว่า ผมเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งนะ We are the champion นะ ลอง เอฟ ห้า ดู โอเค ตัว E หายไป ตัว A ตัว E หายไป โอเค ถูกต้องแล้วนะครับ ก็เราใช้วิธีวนลูปเนาะ ดึงตัวอักษรจากสตริงหนึ่งมาทีละตัวครับ แล้วก็ถ้ามันไม่ใช่สระเนี่ย เราก็จับบวกเข้าไปใน final string ครับ สำหรับข้อนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ